เจ้าสาวป้ายแดง จอย ชลธิชา ควงแฟนหนุ่มเข้าประตูวิวาห์สุดอบอุ่น เซเยสละโสดแล้วสำหรับดาราสาวจอย ชลธิชา หรือน้องนกแรงเงา ที่ได้ควงแขนว่าที่เจ้าบ่าว โต้ง ที่คบหาดูใจกันมานานกว่า เจ็ด ปีเข้าพิธีหมั้นไปที่โรงแรม Athenee Hotel เมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา และล่าสุดในวันนี้ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นฤกษ์งามยามดีสาวจอยก็ได้ควงคู่กับหนุ่มโต้ง เข้าประตูวิวาห์สุดชื่นมื่นและอบอุ่นมากๆเลยล่ะค่ะ และมีการรดน้ำสังเจ้าบ่าวเจ้าสาวฉลองมงคลสมรสกัน โดยมีครอบครัวและคนสนิทร่วมเป็นสักขีพยานรักในครั้งนี้ ก็ต้องขอร่วมแสดงความยินดีกับเจ้าสาวและเจ้าบ่าวป้ายแดงด้วยนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ